สบายดีทุกคน สบายดีอยู่ฝรั่ง เป็นไงพวกเจ้าสบายดีบ่ ว่าตอนนี้ก็ออกมาย่างเล่นอยู่ป่าไม้เนาะพวกเจ้าเนาะ ก็ออกกำลังกายไปนำ เบิ่งธรรมชาติไปนำพวกเจ้าเนาะ อากาศหนาวมื้อนี้พวกเจ้า <laughs> ก็สิพาแก้วเบิ่งป้ายนะก็เนาะ ก่อนสิเข้าไปในป่าไม้พวกเจ้า อัน ถ้าผู้ใดมาย่างป่าไม้อยู่ที่ฝรั่งเศสนะพวกเจ้า ที่ว่ามานำหมาเนาะ มานำสัตว์เลี้ยงพวกเจ้า เจ้าของก็ต้องได้อัน มัดเชือกนะพวกเจ้า จูงหมาเนาะ บ่มีสิทธิ์ปล่อยหมาย่างไปผู้เดียวนะพวกเจ้า เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายกับคนอื่นเนาะ หมาอาจจะเป็นมิตรกับเจ้าของ แต่ว่าอาจจะบ่เป็นมิตรกับอันคนอื่นเนาะแก้วเนาะ ก็แล้วก็ติดป้ายห้ามไว้เนาะ ถ้าตำรวจเห็นก็ถืก เจ้าของก็ถืกจับเนาะแก้วเนาะ ต่อมาก็มีป้ายอันนี้พวกเจ้า คันผู้ใดมาเที่ยวป่าไม้เนาะ ห้ามเฮ็ดไฟ ห้ามเฮ็ดบาร์บีคิวพวกเจ้า ประมาณว่าบ่มีสิทธิ์ดังไฟอยู่ในป่าไม้เนาะ เพราะว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่ บางเทื่อกับป่าไม้อัน มีไฟไหม้ตลอดนะพวกเจ้า โดยส่วนหลายเป็นช่วงฤดูร้อนเนาะ อันนี้ก็เป็นทางที่ว่าข้อยสิไปย่างเล่นป่าไม้ ไปนี่ก็มีฟาร์มแกะพวกเจ้า เป็นฟาร์มแกะของห้องการบ้านเนาะ เพิ่นก็เอามาปะไว้ให้ประชาชนเบิ่งนะพวกเจ้า อยู่ในป่านี่เนาะ ก็ป่าไม้นี่ก็บ่เป็นตาย้านนะพวกเจ้า มันก็ติดกับอันบ้านประชาชนเลยพวกเจ้า นี่ก็บ้านประชาชนเนาะ อันอยู่นี่ก็ทางหลวงพวกเจ้า บ่เป็นตาย้านปานใดพวกเจ้า อากาศสดเนาะพวกเจ้าเนาะ มาเที่ยวป่าไม้ ถ้าผู้ใดมักย่างป่านี่ก็มาย่างป่าเป็นพวกเจ้า อากาศสดสบาย อยู่ตัวเมืองแล้วมันมีกลิ่นขิวควันรถ ขิวควันไฟเนาะพวกเจ้าเนาะ ขิวยาสูบ แต่ว่าคันเฮามาแถวป่าไม้ก็ออกซิเจนหลาย <laughs> อันมื้อนี้อากาศหนาวแต่มีแดดพวกเจ้า มื้อเช้านี้อันฝนตกเนาะ ฝนตกหน่อยหนึ่ง มาอันขี่รถเมล์มาอันเล่นต่างจังหวัดพวกเจ้า กะบ่อนที่ว่าข้อยเคยพาพวกเจ้ามาหนึ่งเทื่อสองเทื่อแล้วเนาะ มีแกะให้เบิ่งนะพวกเจ้า ครบวงจร ข้อยก็มาย่างแล้วก็เป็นป่าไม้อันบ่เป็นตาย้านปานใดพวกเจ้า นี่ก็ทางหลวงพวกเจ้าเนาะ ทางรถเที่ยวไปเที่ยวมา มีแดดเห็นบ่ <laughs> แดดส่องตา ว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 17 เนาะ อันอยู่ลาว อยู่ไทย หรือว่าอยู่เอเชีย ก็สิเบิดแล้วเนาะพวกเจ้าเนาะ สงกรานต์ปีใหม่ ก็บางคนก็สิพากันกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ ล่ะ บางคนก็มีมื้อพักยาวนาน <laughs> บางมื้อมันก็อยู่นี่ แต่ข้อยคิดว่าพวกเราอยู่พุ้น มีคนมาย่างคือกันเด้ มีคนมาย่างออกกำลังกายอยู่พวกเจ้า ข้อยคิดว่าแกะน่าจะอยู่พุ้น ข้อยสิลองย่างไปทางพุ้นเบิ่งก่อน อยู่บ้านเฮาส่วนหลายคันย่างไปเล่นป่าเล่นดงก็สิมีต้นบักม่วง ต้นบักขามเนาะแกเนาะ แต่อยู่ฝรั่งมีแต่ต้นบิ๊กพวกเจ้า ต้นไม้ใหญ่ บ่คือบ้านเฮาเนาะ ต้นไม้ฤดูหนาว นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับนกพวกเจ้า เฮือนของนกเนาะ กลางคืนมันก็มานอน นกมันก็สิหนาวคือคนเนาะแกเนาะ <laughs> ก็พานกมานอน นอนเล่นนอนหัว ว่า ส่วนหลายมันจะต้นไม้ใหญ่แบบนี้ ต้นไม้ใหญ่ต้นบิกต้นไม้แปลกกันมีหลายอยู่พวกเจ้าแต่ว่าเป็นต้นมะขามต้นมะม่วงก็บ่มีเด้ คันบ้านเฮาก็สิมีต้นมะตองเนาะมีกอไผ่กอหยัง ว่าอยู่ฝรั่งนี่ <laughs> บ่คือกันพวกเจ้าเมืองหนาว อากาศมันหนาวเขาคิดว่าแกะจะอยู่พุ่นแหละ ว่าอยู่ประเทศฝรั่งนี่มีพื้นที่สีเขียวหลายเด้อพวกเจ้าก็เจ้าเก็บไว้ให้อันประชาชนไว้อัน มาย่างออกกำลังกายพวกเจ้าเป็นป่าไม้อันสงวนเนาะ ก็ประชาชนก็บ่มีสิทธิ์มาตัดไม้อยู่นี่พวกเจ้า ก็ คนที่ตัดไม้ได้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ว่ามันอาจจะตายแล้วแล้วก็เป็นพนักงานรัฐเนาะมาตัดได้พวกเจ้า คนทั่วไปนี่มาตัดไม้อยู่ป่าบ่ได้เด้ <laughs> ตำรวจจับหัวพวกเจ้า แกะนะ บ่ได้มาเบิ่งเป็นเดือนแล้วก็โตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพวกเจ้าโตลูกก็มีโตแม่ก็มีเนาะ มาดิ อยู่พุ่นขาวๆดอนๆอยู่พุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆโอ้มาแล้วสิเจ้ามาแล้ว แกะธรรมชาติหาเบิ่งได้ยากเลยพวกเจ้าแกะฝรั่ง ก็เจ้าเลี้ยงไว้แล้วก็เจ้าหน่อยก็เอาขนมาแหละขนมันยาวแล้วก็ตัดขนมันพวกเจ้าเอาไปเฮ็ดเสื้อไปเฮ็ดผ้าห่มเนาะ ขนแกะนะพวกเจ้า แล้วก็นมมันก็กินได้เลยพวกเจ้าเขาไปเฮ็ดอันชีสเฮ็ดหยังนะอะ อะอะ อะอะอะ จ้ะ <laughs> นางบ่กล้ามาเอ้าอะอะอะ <laughs> ไปแล้วพวกเจ้า นางบ่กล้ามาสงสัยจะย้านกล้องข่อยที่บอกพวกเจ้า อะอะอู้ ชิ ว่าผู้ใดอยากเห็นหน้าตาแกะฝรั่งล้านไปเบิ่งวิดีโอเก่าข่อยเด้อพวกแกเด้อประมาณเดือนแล้วนี่ข่อยเอาลงนะก็เป็นพวกนี่แหละข่อยมาถ่ายพวกเราตอนพวกเราอยู่ใกล้ๆข่อยนะแต่มื้อนี้พวกเราคากินข้าวเนาะก็บ่ได้มาใกล้ <laughs> มาเบิ่งคอกดีก่อนว่ามีม้าอยู่แล้วพวกแกมีม้ามีหยังบ่เด้อมีงัว เบิ่งงัวฝรั่งเนาะแกเนาะ ปุ่นตัวอยู่ไกลๆมึงสิเห็นบ่พวกแก <laughs> ไกลขนาด งัวฝรั่ง ว่าควายนี่บ่ค่อยมีพวกเจ้าเป็นหยังไงบ่เลี้ยงเนาะ เลี้ยงบ่ได้บ่ มีแต่ตัวงัว งัวก็ได้ก็เลี้ยงเอาไปนมเฮ็ดนมกันพวกเจ้านมงัวเนาะ ไปพวกเจ้า ย่างไปอัน เบิ่งแม่น้ำเนาะบัดนี้เนาะย่างไปตามคีแม่น้ำ สิพาไปเบิ่งแม่น้ำธรรมชาติอยู่นี่พวกเจ้า แม่น้ำอันอยู่นี่แหละกะเจ้าอันอยู่ในป่าไม้แต่ก็เป็นสวนสาธารณะนะพวกเจ้าธรรมชาติ ข้าว่าสวนสาธารณะอยู่ฝรั่งนี่ส่วนหลายกะเจ้ากัน บ่มีห้านขายเครื่องเลยพวกเจ้าก็เป็นป่าไม้เป็นธรรมชาติ 100% เลยนะบ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามีสวน มีป่าสงวนแล้วก็มีคนขายเหล้าขายเบียร์เฮ็ดร้านอาหารใส่เนาะนั่นแหละบ่คือกันพวกเจ้าคันแม่นพวกร้านอาหารอยู่ฝรั่งก็แม่นอยู่แถวตัวเมืองเด้อพวกเจ้าเด้อส่วนหลายเขาเจ้าจะเฮ็ดอยู่โซนตัวเมือง บ่อนที่ว่าชุมชนคนหลายๆเนาะอยู่ป่าไม้นี่ก็บ่มีพวกเจ้า ป่าไม้ก็มีแต่ป่าไม้เนาะนี่บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นพวกเจ้าสงบดี ก็ช่วงนี้ก็บ่มีเห็ดได้พวกเจ้าเห็ดหยังก็บ่มีเนาะเอาแก้วเบิ่งอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยสิพาพวกแก้วย่างไปเบิ่งอยู่บน โซนกลางพวกแก้วเนาะ ว่าแม่น้ำมีสองสระนะพวกแก้วแต่เป็นสระกว้างกว้าง สองสระใหญ่ก็ สะอาดสะอ้านบ่พวกแก้วบ่มีขี้เหงื่อเนาะเพราะว่าอย่างมีพนักงานนั่นแหละพวกแก้ว พนักงานมาเก็บขี้เหงื่อช่วงเช้าช่วงแลงเนาะคนทำความสะอาดนะพวกแก้วป่าไม้ก็ สะอาดได้พวกแก้วสะอาดสะอ้าน บ่ค่อยมีอัน ความเปื้อนความเปื้อนนะ ว่ามื้อเช้านี้เห็นคนเห็นพ่อตู้ฝรั่งอันขี่รถต่ำอันต่ำตัวฟานนะพวกเจ้าก็บ่ได้ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายบ่ทันพวกเจ้าพอขี่รถเมล์ดิเห็นแล้วกำลังอันเอาผ้ามาห่อตัวฟานสงสัยจะเมื่อกินอยู่ <laughs> เพราะว่า ตัวฟานนี่ซี้นแซ่บเด้อพวกเจ้า อยู่ฝรั่งเศสนี่อันกลางค่ำกลางคืนหรือว่าตอนเช้าตัวฟานมักแล่นข้ามถนนไวนะแล้วประชาชนที่ว่าขี่รถก็บ่เห็นเนาะก็ต่ำไปใช่ไหมพวกเจ้า นั่นล่ะ คาดสิตายเนาะตัวฟานก็ได้เนาะสัตว์ป่าว่าซั่นเถาะ บ่เข้าไปหยังบ่แล้วพวกเรามักแล่นข้ามถนนนะพวกเจ้า ว่าก็บ่เป็นหยังพวกเรามักขี่แล่นข้ามถนน <laughs> สิพาไปเบิ่งแม่น้ำดูพวกแกเด้อเบิ่งหน่อยนึงเนาะ แล้วก็จะสิย่างกลับ บรรยากาศอึมครึมมื้อนี้นะบุดฝนตกบุดแดดออกเจ้าตอนนี้ก็บ่มีฝนก็ไคไป จะหน่อยฝนมาใหม่อีกแหละ <coughs> มีห้องน้ำ ว่าอยู่ป่าไม้ก็มีห้องน้ำไว้ใช้อยู่พวกเจ้า แต่ข้อยคิดว่า น่าจะปิดบริการ บ่ น่าจะปิดบริการแล้วใส่กระแจไว้ บ่งามนะพวกเจ้าเนาะ ป่าไม้สงวนแล้วก็มีสระน้ำอยู่นี่ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะมีบุญขี่สกีเลยนะพวกเจ้าเนาะ มีอันคนเฮ็ดร้านเหล้าร้านเบียร์ใส่เนาะแต่อยู่ฝรั่งนี่อัน ธรรมชาติก็คือธรรมชาติพวกเจ้า <laughs> ประชาชนก็ บ่ได้ลุกล้ำนะพวกเจ้าเนาะ เพราะเรื่องธรรมชาติ มื้อนี้ข้อยสิมาถ่ายแม่น้ำโซนทางกลางให้เบิ่ง เป็ดไปไสเนาะมันหนาวมันก็สิไปได้เห็นอยู่แล้ว เป็ด2ตัว3ตัว <laughs> ปลาตัวใหญ่ๆเด้อพวกเจ้าอยู่นี่นะ แต่ว่าประชาชนบ่มีสิทธิ์หานะพวกเจ้าเนาะ ก็ โอ้มีหลายตัวอยู่พวกเจ้า เป็ดธรรมชาติเนาะ ถ้าแม่นบ้านเฮานี่สูญพันธุ์ละ <laughs> สูญพันธุ์ละ อันแก้มเหล้าแก้มเบียร์เนาะ แต่ว่าอยู่ฝรั่งนี่อันบ่ได้พวกเจ้า ป่าสงวน แต่ข้อยคิดว่าอาจจะมีคนมาลักไปต้มกินอยู่ ว่าคันตำรวจเห็นแล้วแม่นเสร็จเลย งามเนาะพวกแก้วเนาะ คือกับทะเลสาบบ่พวกแก้ว มีสองสระ มีกาด้วยกาดำบินมาเล่นนี่ กาดำ <laughs> อัน เป็ดกับห่านฝรั่งพวกแก้วธรรมชาติเนาะมันก็สิงซะมันก็อยู่แหละโอ้กาดำพวกแก้วเป็นตาย้านเนาะกาดำเนาะ กาดำ เราคือย่างกลับคืน มันก็ไปกลับมาสงสัยนะสงสัยเราลืมมาแล้ว สงสัยคนมาย่างปลาพวกเราลืมเครื่องย่างกลับไปกลับมาอยู่ <laughs> พวกเจ้า เป็นห่านหรือเป็นเป็ดพวกแก้วเอาพวกแก้วเดาเด้อพวกแก้วเด้อ พออยู่บ้านที่ข่อยอยู่น้ำจะเป็นห่านสีขาวเหมือนกันเนาะอันนี้คือเป็ดเทพเหมือนกันเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่เห็นไหม คันอยู่บ้านเฮานี่ ว่าคันอยู่บ้านเฮานี่เบิดแล้วพวกแก้วนะ 4-5 ตัวอยู่ลุมพุ่น <laughs> ไหล ลอยน้ำพวกแก้ว เว้ยลูกน้อยพวกเราเนาะพวกแก้วเนาะ น่าจะนอนด้วยธรรมดามันมีลูกน้อยนะมีหน่วยไข่ ไหลเพิ่นก่อน ไปแล้วไปละ ทั้งตัวหนึ่ง มือนั้นพวกเราไล่ข่อยนะพวกเจ้าหัวจนซุป น้ำใสเลย บรรยากาศงานพวกเจ้าเนาะ บรรยากาศงานพวกเจ้าเนาะ <laughs> ไปซอกบอลเซลฟี่อยู่พุ่นกันพวกเจ้า ว่าน อากาศมื้อนี้เริ่มอากาศสบายแล้วพวกเจ้า เมื่อเช้านี้ฝนตกอากาศเย็นเย็นแบบว่า มันมีแดดมาแล้วเริ่มร้อนละ <laughs> มาส่งคอยใส่เสื้อผ้า ย่างกลับก่อนบัดนี้พวกเจ้า พาเบิ่งแม่น้ำแล้วก็สิได้ย่างกลับ เซลฟี่นี่ซะ เห็นบ่ บรรยากาศแม่น้ำกันเนาะ แม่น้ำ หาเบิ่งได้ยากพวกเจ้า เบิ่งคือกับทะเลนะพวกเจ้าเนาะเบิ่งคือกับทะเลสาบแต่ว่าเป็นแม่น้ำพวกเจ้า เพิ่นก็เลี้ยงปลาอยู่ในนี่แหละ แต่ว่าประชาชนก็ มีช่วงมาหาปลาอยู่แล้วก็มีช่วงเพิ่นปิดบ่ให้หาปลานะ ช่วงอันปลามันวางไข่ก็บ่มีสิทธิ์มาหาปลาเนาะเพิ่นก็สิเปิดส่วนหลายเป็นช่วงเดือน7เดือน8นะพวกเจ้าประชาชนมาหาปลาอยู่นี่ ก็ ถือว่า เป็นบ่อนสบายนะพวกเจ้าเนาะบ่อนสงบบ่อนสบาย แต่ก็บ่เห็นคนมาขี่เรือเด้น่าจะบ่มีสิทธิ์ขี่เรือข้อยคิดว่า เที่ยวผู้เดียวกับ บ่มีคนถ่ายวิดีโอให้พวกเจ้า <laughs> ก็ได้เซลฟี่เองถ่ายเองเนาะ บรรยากาศ แม่น้ำ โดยทุกคนมื้อนี้ก็สิได้ขอตัว จบคลิปสั้นๆเหมือนกันพวกเจ้าสิได้ขอตัวกลับบ้านก่อน <laughs> มาย่างออกกำลังกายมาเบิ่งพาพวกเจ้าเบิ่งธรรมชาตินำเนาะ ก็ ตอนนี้ก็12โมงกำลังสิ1โมงแล้วพวกเจ้าก็สิได้ขี่รถกลับบ้านคืน <laughs> มื้อหน้าเจ้าสิพามาเบิ่งของสวยงามพวกเจ้าบางที่อาทิตย์หน้าอาจจะได้ไปปารีสลองเบิ่งพวกเจ้า <laughs> ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดี